สวัสดีครับฮัลโหลครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับเซลล์ธนะวันนี้นะครับช่อง Dmax Revo มี Revo นำขออภัยครับมี vigo คันนี้มานำเสนอนะครับเป็นตัว 2.5E P Runner นะครับบอกเลยว่าเป็นตัว cab แต่เครื่องยนต์ของเขานะครับเป็น Hilux Revo VN Turbo กันเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้เหมาะเอาไว้เข้าไร่เข้านาแน่นอนและที่สำคัญนะครับรถคันนี้ วิ่งมาเพียง 180,000 กว่าโลนะครับบอกเลยว่าถ้าหารปี ตกปีละ 2-3 หมื่นเองนะครับท่านผู้ชมวิ่งไปน้อยมากๆนะครับสำหรับรถเอาไว้ใช้งานแบบนี้ และวันนี้นะครับมาบอกกันก่อนนะครับว่าราคาน้องเขาอยู่ครับอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองปี 2012 นะครับคันนี้คุ้มมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าสมรรถนะสภาพเป็นยังไงคงเหลือไว้ใช้งานหรือไม่ไปดูครับ เดี๋ยวมาเดินดูกันที่ส่วนแรกเลยนะครับเป็นส่วนของหน้ารถนะครับ ไฟหน้าเขานะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector แล้วนะครับผมได้หลอดฮาโลเจนดวงโตๆแบบนี้มาเลยเป็นโฉมของหน้าแชมป์นะครับแบบนี้แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาทั้งสองด้านในส่วนของกระจังหน้านะครับ ได้เป็นกระจังหน้าสีเทานะครับสีเทาดำต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าครับเป็นแบบ3ขีดแบบนี้มีสัญลักษณ์โตโยต้าดวงโตๆอยู่ด้านหน้าแบบนี้เลย ในส่วนของฝากระโปรงเขานะครับมีปล่องระบายอากาศมาแล้วนะครับสำหรับเครื่องยนต์ VN Turbo 2.5 เนี่ยจะได้เป็นฝากระโปรงแบบนี้เลยครับมีที่ระบายอากาศแล้ว สะดวกสบายนะครับไม่ต้องกลัวความร้อนขึ้นง่ายนะครับ ผมเคาะสีให้ดูนะครับบอกเลยว่าเสียงเนี่ยยัง โปร่งๆอยู่เลยนะครับไม่ได้มีการเก็บสีหรือเคาะสีเปลี่ยนฝากระโปรงมาหรือชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับด้านหน้ารถ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันที่ซุ้มล้อนะครับ ได้เป็น ชุมเขาเรียกอะไรสเกิร์ต แปะซุ้มล้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับของโรงงานเลยแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม สวยๆแล้วก็สภาพซุ้มล้อนะครับไม่มีปริไม่มีเย็บและที่สำคัญนะครับเบ้าโช้คเดิมนะครับดูเลย สภาพ เขาเรียกอะไรซุ้มล้อนี่เอี่ยม สุดๆนะครับแบบนี้ได้ยางนะครับยาง คันนี้นะครับเป็นยางของดันลอปปี 2019 นะครับ แบบนี้เลยสวยๆพร้อมใช้งาน บอกเลยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ เป็นยางขอบ 16 นะครับคันนี้แต่บอกเลยว่าพร้อมใช้งานแน่นอนสำหรับคันนี้เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาได้ไม่กี่ปีนะครับ บันไดของเขานะครับยังดูเอี่ยมๆอยู่นะครับมีแค่รอยฝุ่นแบบนี้เดี๋ยวเราทำการเช็ดและสปาให้ท่านผู้ชมแน่นอนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับมาดูที่สีตัวรถ สีตัวรถของเขานะครับยังใสๆเงาๆอยู่เลยยังสะท้อนแสงแบบนี้เลยนะครับสัญลักษณ์ Hilux Revo VN Turbo ยังอยู่นะครับ แบบนี้สวยๆอันเดิมไม่ได้แปะเพิ่มเติมแน่นอน กระจกมองข้างพับไฟฟ้าเขานะครับใส่ที่ชุบโครเมียมมาแล้วแบบนี้เรียบร้อยนะครับมีไฟเลี้ยว แบบนี้ให้เลยนะครับสวยๆแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับท่านผู้ชมมาดูนิดนึง ตรงมือจับนะครับใส่ชุดแต่งของ Toyota Hilux Vigo มาแล้วเรียบร้อยนะครับแบบนี้ มาดูนิดนึงนะครับกระจกแท้ ท่านใดนะครับที่จับจองน้องคันนี้เป็นเจ้าของผมติดฟิล์มให้ไปเลยนะครับสำหรับคันนี้เพราะว่าฟิล์มมันใสจริงๆไม่มีมาให้นะครับ สัญลักษณ์ Smart Cab ของกระจกเขาโตโยต้าอยู่ครบแบบนี้กระจกเนี่ยครบเลย ครับด้านกระจก เห็นไหมครับสติ๊กเกอร์ Prerunner ก็ยังอยู่นะครับแบบนี้ ดูที่ช่วงท้ายเขานะครับ โตโยต้าไฮลักซ์ vigo แชมป์ยังอยู่เป็นตัว G เอ้ยตัว E กันเลยนะครับ ตรงนี้บันไดเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าไม่มีเปื้อน ไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้แล้วที่ท้ายรถปลอดภัยแน่นอนของโตโยต้าแท้ ซูมได้ดูได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับของโตโยต้าแท้แน่นอนแบบนี้เลย ในส่วนของภาพรวมช่วงท้ายนะครับ สวยโอเค เหมาะสำหรับเอาไว้ใช้งานไม่แพ้ใครเลยนะครับ liner นะครับ แบบนี้เลย บอกเลยเอี่ยมๆไม่มีรอยคนของหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ เยี่ยมมากนะครับสำหรับ liner ของเขา จบกันไปนะครับสำหรับรอบคันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ข้างในรถกันบ้างนะครับท่านผู้ชม ข้างในรถของเขานะครับ เป็นแบบนี้เลยท่านผู้ชม เป็นตกแต่งเป็นสีเบจมีสีเทาตัดนิดนึงนะครับ สีเทาของเมทัลลิกนะครับ แต่บอกเลยว่าสีเบจของเขายังเอี่ยมๆสภาพคอนโซลเอี่ยมๆนะครับ จะมีช่วงซับนะครับที่เป็นผ้าแบบนี้ท่านผู้ชมดูได้นะครับ ว่าผ้าเนี่ยก็เก่าตามการใช้งานเนาะแต่ทางเราซักและสปาให้แน่นอนแบบนี้บอกเลยว่ามันจะออกมาใหม่เอี่ยมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตรงนี้ มาดูที่ประตูนะครับ ดูนะครับสังเกตดีๆนะครับว่าเขาไม่ได้มีการขันนะครับท่านผู้ชมแบบนี้เลย เก็บงานเนียบๆกันเลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่า รถคันนี้นะครับ ผ่านการจมน้ำมาหรือไม่นะครับ บอกเลยว่าไม่มีนะครับเห็นเม็ดน็อตสี เขาเรียกเงินเงินนะครับที่สะท้อนแสงเนี่ยถ้ารถปีนี้ผ่านการจมน้ำมาตรงนี้จะเป็นสนิมทั้งหมดจะกูดไม่กลับแน่นอนนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าสภาพข้างล่างเนี่ยโอเค เดี๋ยวมาดูที่เม็ดอาร์คกันก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด cab ด้วย เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คนะครับเปิด cab แล้วดูเม็ดอาร์คกัน ว่าเม็ดอาร์คเป็นยังไงโอ้โห แกะยากมาก คือ ท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ ให้ดูเลยนะครับ มันแกะยากนะครับ แกะให้แค่นี้พอ บอกเลยว่าเม็ดอาร์คคมๆเดิมๆของเขาเลย ไม่ได้มีเก็บประตูหรือโดนชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับท่านผู้ชมดูได้ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของประตูแคปนะครับ ไม่เคยโดนชนเหมือนกันนะครับ ดูเม็ดน็อตของเขาได้ ไม่มีรอยขันเลยนะครับ แบบนี้ทุกจุด สำหรับแคปของเขานะครับ กว้างๆแบบนี้มีเบาะรองนั่งมาให้แล้ว สภาพโดยรวมเอี่ยม 100% พร้อมใช้งานช่องรับนะครับ แบบนี้แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ออกไปพร้อมใช้งานเหมือนรถออกศูนย์เลยนะครับ อุปกรณ์อยู่ครบทุกอย่าง เดี๋ยวมาดูกันที่ ข้างในกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงให้ดูเบาะโดยรวมก็คือเปื้อนตามการใช้งานนะครับ แต่ไม่ยุบมากแน่นอนนะครับท่านผู้ชมบอกไว้แล้วรถมือสองก็ต้องมีบ้างนะครับ แบบนี้เดี๋ยวมาดูพวงมาลัยนะครับ แบบ3ก้านยังไม่โล้นเลยนะครับเดี๋ยวไขให้ดูนะครับ หน้าปัดจริง 180,000 6,000 6,000 8,600 กว่าโลเท่านั้นเอง หน้าจอปกตินะครับ ไม่โชว์ไฟมีปัญหา แบบนี้เลย สภาพโดยรวมของเขาเนี่ยบอกเลยว่าเอี่ยมนะ รถคันนี้เอี่ยมๆเลยคอนโซลก็เอี่ยมๆแบบนี้ที่เก็บของดูดิสปริงใช้ได้นะครับ สปริงยังใช้งานได้ดีนะครับ รถ10 ปี สปริงยังไม่เก่านะครับ แบบนี้เลย หน้าบุ๊กไฮลักยังอยู่ยังมีนะครับคันนี้บอกเลยคุ้มๆจบๆได้ถาดรองของเขาแท้แน่นอนนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถโดยรวมเนี่ย เอี่ยมมากๆนะครับท่านผู้ชมคันนี้คือรถเจ้าของ มือเดียวเป็นส่วนบุคคลแน่นอนนะครับแอร์ manual รองรับ USB AUX นะครับคันนี้แบบนี้เลยสภาพหัวเกียร์นะครับ เอี่ยมๆไม่โล้นมากนะครับ ไม่เก่าเลยนะ โดยรวมแบบนี้เลย บอกเลยรถคันนี้ สภาพโดยรวมโอเคนะ ต่อให้รถเป็น 11 ปีก็แล้ว อะไรก็แล้วนะครับ บอกเลยว่าสภาพเขาโอเคน่าซื้อเก็บไปใช้งานนะครับ ราคา 379,000 บาทเนี่ยบอกเลยว่าส่งเพียงเดือนละ 6,500 ถึง 7,000 เองนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า ถูกมากสบายกระเป๋าสำหรับรถใช้งาน เอาไปทำเงินได้เยอะนะครับสำหรับรถใช้งานแบบนี้นะ ถ้าท่านใดสนใจรถคันนี้บอกผมได้เลยนะเซลล์ธนะผมทิ้งเบอร์ที่อยู่ไว้ใต้คลิปอยู่แล้ว ก็วันนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมถ่ายคลิปคันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ